Arknights。
あなた、名前は何だったかしら。
โอเค จริงๆอัปเดตมาผมแปลกใจมากเลยว่าทำไมเซิร์ฟไม่ปิดปรับปรุง ไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอเคตู้Bloodline Combat เนาะ Bloodline Combat Siesta ของครั้งที่แล้ว Bloodline rerun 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 แพ็คซื้ออ่าฮะอ่าฮะ เอ้แพ็คเนี่ยอยากซื้อมาเก็บไหม <laughs> ไว้ดูเล่น อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เน็ตอัพโอเค เราไปที่ ซื้อไม่ skin ใช่24หรอ จริงจังวะเนี่ย ช่างแม่ง <laughs> เคริจิเซนเซ แปลกใจอ่ะไอ้ข้างด้านซ้ายนั่นคืออะไรโล่เหรอ ทำไมต้องถือด้วย ลินเน่ ไอ้สเปกเตอร์สเปกเตอร์สเปกเตอร์ หมดไหม โอเคเพชรกูหมด เดี๋ยว เล่นจบน่าจะซื้อได้แหละไม่ใช่ปัญหา นี้มีอะไรบ้าง โมดูลอ่ะฮะ โมดูล2ทำอะไรได้เอ่ย จอเกาะ100หน่วยโอเค แล้วของเดิมอ่ะ ยิงใส่มอนสตันแรงขึ้น กร ฮิวแรงขึ้น นี่ ดีบัฟอะไรวะ ลด damage 10% 2 วิโอเค damage นี้ก็ อ๋อ Operator Record อ้าวของอาจารย์มี Record ด้วยเหรอ ไม่ใช่นี่เสียง โอเคไม่มีอะไร ก็ผมเข้าตอนช่วงประมาณ1 ทุ่มน่ะ เป็นนั้นเซิร์ฟอ่ะฮะ นี้ login ของ Energy แล้วก็ได้คนของชุดออคิกเนาะ โอเคสุ่มเพชร ไม้ติด นี่ขนาดไม่ติดนะ <laughs> ขนาดไม่ติด ก็ตั๋ว 1 ใบโอเค วันนี้เรามีทรัพยากรขนาดไหนเนาะเรามีเพชรอยู่ที่ 150,000นะ ก็ประมาณ250 โลแล้วก็มีบัตรกระชับปองมีอยู่30 28แล้วก็1เนาะก็50 68 โลอ่ะ ชิปอะไรพวกนี้ผมก็เตรียมมาพร้อมทำละก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะด้วยโลฟรีก่อนเลย1โลไป
医師見習いのアンセルです。
โอเค
外科のアシスタントを
เฮ้ยอย่าไปคิดมากมันคือโลฟรีมันคือโลฟรีคือโลฟรี
よろしくお願いいたします。
โอเค โอเคแคปภาพละ ปูปากไปบูสแต็กโอเคเรามาผาเปิดตู้บูบูกันเนาะ มูมู มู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  ตู้มูมู มันการันตี5 ดาวอยู่แล้วเอาเชี่ยแม่ง โอเค โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนมีอะไรบ้าง ผมอยากได้โปรเฮลยาร์ดเนี่ย ว้าวว้าวเพราะนั้นเปิดเล่นหน่อยเนาะ อ่ะไป ออกไหม ไม่ออก อ่ะ20 โลละ ไม่ดิต้องพูดว่า10ดิ10 20ตัวใบออกละ แต่ก็คงไม่ได้ทำอยู่ดีอ่ะ30โอ้ฮาร์โมนีมา ไม่ออก40ตึ๊บไม่ออก ไปได้เวลา rate up นี่ให้เพชรละ โอเค60มัน rate up ตอน60นะ ไป จบเร็วมาก เร็วเฮี้ยเฮี้ย เร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แต่กูก็ยังปากไปต่ออ่ะ What กูช็อปแป๊บ กูช็อปแป๊บ เดี๋ยวผมเก็บไว้แค่200โลพอเนาะ อันนี้คือเปิดเล่นละ เปิดเล่นเปิดเล่น โอ้คาเซมารู้ อันนี้เปิดเล่นละอันนี้เปิดเล่นอันนี้คือเปิดเล่นละ เอ๊ะแต่ จริงๆมันผ่านไปแล้ว30ใช่ไหม อ่ะเอาให้มัน ออก6ดาวอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมพอละ ว่าเราเปิดไปแล้ว30อ่ะ คือไอ้แค่ครึ่งทางก็โอเคแหละ โอเคพอหยุดละอันนี้หยุดละอันนี้หยุดละ <laughs> โอเคแล้วแต่ก็ช่างมันเถอะโอเค เป็นตู้ที่ เรียกว่าหลังจากที่เจ็บจาก ทั้งคิวไหวนะคิวไหวผมหมดไป100โลแล้วไม่ออกด้วยแล้วก็ของ ยาโตะ120โลเป็นตู้ที่เรียกว่าผมพอดีมากเลยคือ ถ้าไม่ติดว่าผมเปิดเล่นนี่คือมันจบไปแล้วอ่ะ ไปแยกย้าย แยกย้ายไหม แยกย้ายเลย